สรุปเหตุการณ์สะพานลอยถล่ม ถนนบางนา-ตราด 18 ธันวาคม 2568 เหตุการณ์อุบัติเหตุสะพานลอยถล่มทับรถบรรทุกและรถกระบะ บริเวณถนนบางนา-ตราด สร้างความเสียหายอย่างหนักและมีผู้เสียชีวิต โดยมีรายละเอียดสรุปและคำแนะนำสำหรับประชาชนดังนี้ 1. รายละเอียดเหตุการณ์ วันเวลาเกิดเหตุ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 09.00 น. สถานที่ ถนนบางนา-ตราด กม. 34 ขาออก ช่องทางหลัก บริเวณหน้าตลาดนัดนำชัย ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ สาเหตุ รถบรรทุกพ่วงขับมาโดยยกกระบะดัมค้างไว้ ทำให้ชนเข้ากับคานสะพานลอย จนคานหลุดออกจากเสา และถล่มลงมาทับรถบรรทุก และรถกระบะที่ขับอยู่ข้างๆ 2. ความสูญเสียและผลกระทบ ผู้เสียชีวิต 1 ราย คนขับรถกระบะบรรทุกไข่ ผู้บาดเจ็บ 1 ราย คนขับรถบรรทุกพ่วงต้นเหตุ ความเสียหาย สะพานลอยพังเสียหาย มูลค่าประมาณ 10 ล้านบาท และการจราจรติดขัดอย่างหนัก ระยะเวลาซ่อมแซม กรมทางหลวงคาดว่าจะใช้เวลาซ่อมแซมประมาณ 3 เดือน 3. คำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชน สำหรับการสัญจรในพื้นที่ วางแผนการเดินทาง ผู้ที่ต้องใช้เส้นทางบางนา-ตราดขาออกช่วงกม. 34 ควรเผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย 30-60 นาที เนื่องจากช่องทางหลักถูกปิด ใช้ทางคู่ขนาน แนะนำให้หลีกเลี่ยงช่องทางหลัก และเปลี่ยนไปใช้ทางคู่ขนานแทนตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ติดตามข่าวสาร ตรวจสอบสถานะการจราจรผ่านแอปพลิเคชัน หรือสื่อออนไลน์ของกรมทางหลวง เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของการซ่อมแซม และจุดที่อาจมีการปิดจราจรชั่วคราวในการเคลื่อนย้ายโครงสร้าง เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ สังเกตสิ่งผิดปกติ หากพบเห็นรถบรรทุกที่ยกดัมค้างไว้ หรือบรรทุกสิ่งของที่มีความสูงผิดปกติในขณะวิ่ง ควรเว้นระยะห่างให้มากที่สุด และให้สัญญาณไฟหรือแจ้งเจ้าหน้าที่หากทำได้ สำหรับผู้ประกอบการรถบรรทุก ตรวจสอบระบบไฮดรอลิก และกลไกการยกดัมให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เสมอ กำชับพนักงานขับรถให้ตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวรถก่อนออกตัว และระหว่างการขับขี่ พิจารณาติดตั้งระบบสัญญาณเตือนในห้องคนขับ หากดัมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ล็อกสนิท การใช้สะพานลอย ในระหว่างที่มีการซ่อมแซม หรือในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีโครงสร้างคล้ายกัน หากสังเกตเห็นรอยร้าวหรือความผิดปกติของตัวสะพาน จากการถูกกระแทก ให้แจ้งสายด่วนกรมทางหลวง 1586 ทันที ที่มาสรุปเนื้อหาจากรายการสถานีร้องเรียนไทย PBS เรียบเรียงโดย รักษ์ บุญมี ครีเอเตอร์
จากเมื่อเกิดของที่ใช้มานานไม่ตรวจสอบไม่ดูแลไม่บำรุงรักษาเนี่ยก็อาจจะเกิด นะฮะความบกพร่อง นะครับส่วนคนขับอีกประการหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยฮะ กระบะเนี้ยตั้งมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่มองด้านหลังเลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถเนี่ย รถกระบะพวกรถประเภทนี้อาจจะมีแผ่นกั้น
ค่ะ
ต้องระวังบางทีมีแผ่นกั้น คนขับไม่สามารถมองเห็นข้างหลังโดยทางตรงได้อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะกรมการขนส่งตอนนี้ต่อไปต้อง ตรวจสอบให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับเหตุแบบนี้เกิดมาหลายครั้งแล้ว
ครับนี่สิทธิ์ของคนที่เขาเสียชีวิตรวมถึงครอบครัวด้วยนะเพราะว่าตามภาพที่ปรากฏมา
นะครับ ครับ ครับ
เรามีการเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากนักนะฮะเพราะว่าต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย
ครับ ครับ
รถที่ว่าวิ่งด้านขวาเขาไปรับไข่มาอย่างนี้และผลปรากฏว่าพอชนไปปุ๊บเนี่ยสะพานก็ตกลงมาในแนวดิ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วมาทับกับกระบะแล้วก็ทำให้คนขับเสียชีวิตอย่างนี้นะฮะ
ครับ
สิทธิ์ในการเยียวยาเนี่ยใครต้องเป็นคนรับผิดชอบครับ
คืออย่างเงี้ย เราจะแบ่งเป็นสองประเภทไอ้สองกฎหมายจะหนึ่งเรื่องคดีอาญาก่อน
ครับ
สองทางแพ่งทางคดีอาญานี้แน่นอนละคนขับรถบรรทุกนะฮะจะต้องรับผิด กรณีที่ว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
นะผู้คนขับนี่ต้องรับผิดแล้วถ้ายังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่ถ้าคนขับเสียชีวิต
อืม
คดีอาญาก็จะระงับ
ครับ
นะครับส่วนทางแพ่งเนี่ยผู้ที่ร่วมเอาผู้ที่ร่วมรับผิดก่อนละ หนึ่งรถประเภทนี้จะต้องมีนายจ้าง
อืม
นายจ้างจะต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง
ค่ะ
นะกรณีละเมิดเนี่ยนะฮะนายจ้างต้องร่วมรับผิดแหละนะครับเพราะฉะนั้นกรณีเกิดความเสียหายมีผู้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายมีผู้ถึงแก่ความตายนะฮะถ้ากรณี ถึงแก่ความตายก่อนนะฮะถึงแก่ความตายต้องดูรถ กระบะ
ครับ
ถึงแก่ความตายถ้า คนขับเนี่ยเขามีบุตรผู้เยาว์มีบิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะต้องมีเรื่องของค่าอุปการะเลี้ยงดูแล้ว
อืม
นะฮะประการที่สองนะครับเรื่องค่าทำศพ อันนี้หมายถึงชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ค่าทำศพค่าอุปการะเลี้ยงดูส่วนเรื่องทรัพย์สินนะครับไอ้เรื่องทรัพย์สินเนี่ยจะมีความเสียหายตั้งแต่สะพานของกรมทางหลวงมีเรื่องรถที่ได้รับความเสียหายอันนี้เสียหายทางด้านทรัพย์สินอันนี้นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง นายจ้างก็คือเจ้าของรถนะฮะต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเสียหายตรงนี้น่าจะมี
อืม
มากนะฮะโดยเฉพาะทรัพย์สินทางราชการนี้ก็ มากพอสมควร
ครับคือบางรายงานเนี่ยบอกว่าสะพานลอยเนี่ยที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
นะครับ
ค่ะ
ครับ
มูลค่าประมาณสัก10 ล้านบาท
อา
ครับ
แล้วก็กำลังประเมินอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะต้องมีการ ต่อเติมเพิ่มไหมหรือจะต้องรื้อใหม่เลยไงอาจารย์
ครับ
เพราะบอกเป็นของราชการใน10 ล้านนี่คือ ใครต้องเป็นคนจัดการฮะคือตัวผู้ประกอบการเลยไหมฮะหรือว่าอย่างไง
คือเรื่องทรัพย์สินทางราชการเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเราเห็นอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าก็ดีหรือสะพานลอยเนี่ย
อืม
ทางกรมทางหลวงเนี่ยเขาจะเป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็เรียก เขาเรียกค่าเสียหาย เอาจาก ผู้ก่อเหตุ ผู้ที่กระทำการละเมิด
ครับ
นะฮะก็คือ รถบรรทุก จากคนขับและเจ้าของนายจ้าง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ยทางหลวงก็จะซ่อมเองนะซ่อมเองแล้วก็เรียกค่าเสียหายไม่ว่าจะเป็นค่ารื้อถอนค่าดำเนินการซ่อมใหม่อะไรแล้วแต่อันนี้ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเรียกเอากับ
อืม
นายจ้าง
อืม
และก็คนขับ
อืม
รถบรรทุกครับ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าไปดูถึงย้อนกลับไปเลยก็คือเรื่องของความสูงของตัวรถจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าเคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ถ้าจะป้องกันข้อกฎหมายมันมีข้อไหนที่ห้ามรถบรรทุกสูงเกินไปรถดำต้องขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มีไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับมีฮะคือโดยสภาพรถคันนี้ดูแล้วเนี่ยฮะถามว่า มีสภาพที่เขาเรียก ผิดกฎหมายในการเรื่องของตัวรถหรือไม่นะฮะคือรถบรรทุกเนี่ยถ้าเป็นรถบรรทุกนะฮะที่ไม่มีคอกเสริมนะที่เขาเรียกไม่มีคอกเสริมเนี่ย
ครับ
ความสูงของ เขาเรียกว่าขอบกระบะเนี่ยจะต้องไม่เกินกว่าเก๋ง
อืม
อ๋อ
แล้วก็ไม่เกิน3 เมตร
ฮะ
นะฮะถ้ารถประเภทนี้ต้องไม่เกินจากพื้นดินขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน3 เมตรแล้วก็ไม่เกินกับเก๋งหลังคารถนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีรถที่พิเศษหน่อยถ้ากรณีรถที่มีความกว้างนะฮะเกินกว่า2
ครับ
เมตร 30นะฮะแล้วก็มีคอกเสริมนะฮะถ้าเป็นรถบรรทุกที่มีคอกเสริมก็ไม่เกิน4 เมตร
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกที่เป็นบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยให้ได้ถึง4 เมตร 20อย่างเงี้ยมันก็จะ
อืม
มี step ของเขาอยู่นะครับส่วนตัวรถเนี่ยฮะ เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ได้ผิดแต่ว่าที่ผิดคือความชำรุดบกพร่องหรือ ความประมาทเลินเล่อ
อ๋อ
อืม
เป็นเรื่องของการประมาทเลินเล่อไม่ว่าประมาทเลินเล่อจากการที่เราไม่ได้บำรุงรักษาไม่ดูแล ไอตัวส่วนควบหรือส่วนประกอบของรถ
ครับ
ค่ะ
นะฮะหรือคนขับ
อืม
อาจจะเกิดจากการประมาทเลินเล่อแต่ดูจากเหตุการณ์นี้นะฮะ กระบะนี้ยกสูงมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่เพิ่งจะยกสูงจนถึงสะพานนะฮะแต่คนขับนี่ไม่ระมัดระวัง
ฮะ ครับ
นะไม่ระมัดระวังถ้าจอดก็เหตุนี้ไม่เกิด
ฮะเพราะว่ามีคลิปที่ปรากฏในโลกออนไลน์น้องอ้อมก็มีการเปิดให้ดูเมื่อสักครู่
นะครับ ครับ
ค่ะ
นี้คือคนที่ขับรถตามมาด้านหลังเนี่ยสามารถบันทึกคลิปได้
ครับ
อืม
เป็นระยะเวลา สักระยะหนึ่งเลย
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งจนเห็นเหตุการณ์พอดีเพราะว่ารถฝั่งขวาไปนะที่ขนาบข้างนะฮะที่ผลปรากฏว่าเสียชีวิตเนี่ยฮะก็คือว่า
อืม
เขาอาจจะไม่ได้เห็นที่ว่ามียกหรือเปล่าเพราะว่าขนาบข้างไปอย่างนี้
ครับ
แต่ประเด็นคือว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับอาจารย์ครับแล้วดัมเนี่ยมันโหมันยกมาอย่างเงี้ย
สูง
ถึงขั้นว่าจะต้องไป ยกระดับในการที่จะให้ภายในรถเนี่ยมีสัญญาณบอกอะไรด้วยไหมฮะว่าไอ้ดัมมันยกอยู่นะหรือยังไงฮะ
คือจริงๆนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ทางขนส่งอาจจะไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรต่างๆตรงนี้แต่เหตุเกิดแบบนี้มันหลายครั้ง
ค่ะ อืม
อืม
หลายครั้งใช้คำว่าหลายครั้งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกรมการขนส่งก็ดีนะฮะการมาตรการต่างๆเหล่านี้ น่าควรจะมี
อืม
ครับ
นะฮะควรจะมีเช่นสัญญาณเตือน
ค่ะ
หรือว่าไอ้ระบบการติดตั้งไฮดรอลิกประเภทนี้จะต้องคือพูดตรงๆโดยมาตรฐานต้องสูง
อืม
นะครับแล้วการที่จะผ่านการตรวจแต่ละปีเรื่องของ การตรวจสภาพรถเนี่ยฮะควรจะอาจจะใช้คำว่าสักเดือนหรือ2เดือนต้องตรวจทุกครั้ง
ครับ
และจะต้องตรวจเพราะว่าสภาพไฮดรอลิกเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมีการใช้งานทุกวัน
ค่ะ
หรือการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพหรือเกิดเขาเรียกเกิดสภาพแบบนี้ขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่าทีนี้มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาในโลกออนไลน์เหมือนกันมองอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าทำไมสะพานลอยมันพังง่ายจังเลยแค่ดัมไปเกี่ยวแต่ว่าหล่นลงมาทั้งแผงแบบนี้เลยต้องไปตรวจสอบถึงความแข็งแรงของสะพานลอยด้วยไหมคะอาจารย์
ยังไงฮะ อืม
คือสภาพของสะพานลอยเองก็จะเป็นมาตรฐานของกรมทางหลวงอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับก็เป็นสภาพของกรมทางหลวงอยู่แล้วว่าเขาวิธีการก่อสร้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานของเขา นะฮะแต่ถ้าไม่มีใครประมาท
อืม
ถ้าไม่มีใครเกิดการประมาทขึ้นมา แบบนี้เหตุแบบนี้ก็จะไม่เกิด
ครับ
นะครับ
เห็นมีบางสื่อเนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านอธิบดี ท่านก็บอกว่าการออกแบบสะพานลอยคือให้รับน้ำหนัก ในแนวดิ่งนะครับอาจารย์
ครับ
แต่ทีนี้คือภาพที่ปรากฏนั้นคือลักษณะคือว่าโดนแรงกระแทกที่เหมือนว่าโดนปาดเข้าไป
ค่ะ
ครับ
กระแทกไปแบบแนวขวางเข้าไปอะไรอย่างนี้ฮะต่อไปในอนาคตเนี่ย เพื่อเป็นการป้องกันไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก จะต้องถึงขั้นว่าให้วิศวกรออกแบบรับน้ำหนักทั้งแนวตั้งและก็เขาเรียกว่าแนวขนานที่ไปชนกับสะพานลอยแบบนี้เลยไหมฮะ
ควรจะเป็นฮะเพราะว่าแรงปะทะต่างๆเนี่ยฮะขนาดนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อมันเหตุมันเกิดแบบนี้การอนุมัติสร้างสะพานลอยข้ามแยกหรือยูเทิร์นก็ตามเนี่ยจะต้องกำหนดเลยว่า
อืม
จะต้องรับน้ำหนักในการกระแทกได้เท่าไหร่
อืม
นะจะต้องมีฮะอันนี้จะต้องมีเพราะว่าถ้ารับน้ำหนักในการกระแทกได้มากกว่านี้นะอย่างดีก็แค่กระบะหลุด
ครับ
นะฮะกระบะก็หลุดไปสะพานก็จะไม่พังลงมาเพราะฉะนั้นในมาตรฐานต่อไปก็ควรจะเพิ่มสเปคมาตรฐานในการที่ว่าไม่ใช่เฉพาะแนวดิ่งควรจะเป็นแนว
อืม อืม